ฉันมีแมวหนึ่งตัว พูดภาษาอังกฤษว่า I have a cat แต่มีแมวหนึ่งตัวอยู่บนโต๊ะ ใช้คำว่า have a cat on the table ไม่ได้นะคะ คลิปนี้จะอธิบายการใช้ have has there is there are อย่างละเอียดเลย ไปชมกันค่ะ สวัสดีค่ะ คุณอยู่กับมะนาว Squeeze English ขั้นภาษาอังกฤษจากชีวิตประจำวัน ถ้าหากคุณยังมีคลังคำศัพท์น้อย มาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันกับ Squeeze English ขั้นภาษาอังกฤษจากชีวิตประจำวัน เชื่อว่าหลายๆ คนเนี่ยอาจจะเคยใช้คำว่า has have มาบ่อยแล้ว วันนี้ขอลงรายละเอียดนิดนึง แล้วก็ขอเน้นย้ำอีกรอบนึงว่าการใช้ has have เนี่ยใช้ในกรณีที่มีใครเป็นเจ้าของ หรือมีประธานในประโยคนั้นค่ะ มาดูที่คำว่า has กันก่อนเลยนะคะ has เนี่ยประธานที่ใช้กับ has ก็คือ he she it หรือชื่อคนหนึ่งคนค่ะ ตัวอย่างประโยคก็อย่างเช่น he has money she has money it has money หรือ Emma has money สังเกตได้ว่า he she it Emma เนี่ยเป็นประธานเป็นเจ้าของของเงินนี้ใช้กับคำว่า has ได้ ไปดูคำว่า have กันค่ะ have เนี่ยจะใช้กับประธานที่เป็นพหูพจน์ เช่น I you we they เช่น I have money you have money we have money they have money ก็คือ I you we they เนี่ยเป็นเจ้าของของเงินนี้ ก็เลยใช้กับคำว่า have ได้ ขออีกสักตัวอย่างหนึ่งละกันเพื่อความเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะ has ใช้กับ he she it หรือคนคนเดียวค่ะ ถ้าจะบอกว่าใครมีหมาก็พูดว่า he has a dog she has a dog Emma has a dog have ค่ะ ใช้กับประธาน I you we they I have a dog you have a dog we have a dog และ they have a dog หวังว่าทุกคนจะเคลียร์ในเรื่องของการใช้ have has นะคะ point หลักก็คือเป็นประธานของประโยคค่ะ และเป็นเจ้าของของสิ่งของนั้นๆ ถึงจะใช้ have กับ has ได้ค่ะ มาดูที่คำว่า there is กับ there are กันนะคะ ทั้งคู่แปลว่ามี เหมือนคำว่า has have เลย แต่จะใช้ในกรณีที่ไม่มีใครเป็นเจ้าของ และไม่มีประธานในประโยคนั้นค่ะ ซึ่ง there is there are นี่แหละทำหน้าที่เป็นประธานแทนเลย มาดูตัวอย่างประโยคกันนะคะ มีแมวหนึ่งตัวอยู่บนโต๊ะ ฟังอีกรอบหนึ่งนะคะ มีแมวหนึ่งตัวอยู่บนโต๊ะ ในประโยคนี้ไม่ได้บอกเลยว่าใครเป็นเจ้าของของแมวตัวนี้ แค่พูดเฉยๆว่ามีแมวหนึ่งตัวอยู่บนโต๊ะ ภาษาอังกฤษพูดว่า there is a cat on the table there is a cat on the table there is ใช้กับนามเอกพจน์ มาดูรูปต่อไปค่ะมีแมวสองตัวอยู่บนโต๊ะ พูดว่า there are two cats on the table there are two cats on the table there are เนี่ยก็จะใช้กับคำนามที่เป็นพหูพจน์นั่นเองค่ะ มาดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ มีหนังสือหนึ่งเล่มวางอยู่บนโต๊ะ เราพูดลอยๆมาเฉยๆว่ามีหนังสือหนึ่งเล่มวางอยู่บนโต๊ะ ไม่มีใครเป็นเจ้าของหนังสือเล่มนี้ ก็พูดว่า There is a book on the table. There is a book on the table. หรือถ้าในกรณีที่มีหนังสือเยอะมากเลยนับไม่ถ้วนใช้คำว่า many ได้นะคะ There are many books on the table. There are many books on the table. ต่อไปค่ะจะให้ทุกคนลองดูรูปแล้วก็ลองตอบเองก่อนนะคะ ถ้าจะบอกว่ามีคนเยอะมากเลยที่คอนเสิร์ตพูดว่า There are many people at the concert. There are many people at the concert. ต่อไปค่ะ ถ้าจะบอกว่ามีเบียร์6ขวดอยู่ในตู้เย็น พูดว่า There are six bottles of beer in the fridge. There are six bottles of beer in the fridge. ต่อไปค่ะ มีส้มเยอะมากเลยในตะกร้า พูดเป็นภาษาอังกฤษได้ว่า There are many oranges in the basket. There are many oranges in the basket. ต่อไปค่ะ ถ้าจะบอกว่ามีรถเยอะมากเลยอยู่บนถนน พูดว่า There are many cars on the road. There are many cars on the road. ต่อไปค่ะ ถ้าจะบอกว่าไม่มีล่ะ คำว่าไม่มีภาษาอังกฤษคือ nothing nothing ลองเดากันดูสิคะว่าถ้าจะบอกว่าในตู้เย็นเนี่ยไม่มีอะไรเลย ภาษาอังกฤษพูดว่า There is nothing in the fridge. There is nothing in the fridge. คำว่า nothing เนี่ยใช้กับคำว่า there is ได้เลยค่ะ Nothing คือไม่มีสิ่งของอะไรเลย แล้วถ้าจะบอกว่าไม่มีใครอยู่ในออฟฟิศเลย ไม่มีใครภาษาอังกฤษคือ no one no one no one เขียนห่างกันนะคะ nothing เขียนติดกันค่ะ ถ้าจะพูดว่าไม่มีใครเลยอยู่ในออฟฟิศ ภาษาอังกฤษพูดว่า There is no one in the office. There is no one in the office. No one ก็ใช้กับคำว่า there is นะคะ อีกหนึ่งตัวอย่างประโยคค่ะ ถ้าจะบอกว่าไม่มีอะไรเลยวางอยู่บนโต๊ะ ภาษาอังกฤษพูดว่า There is nothing on the table. There is nothing on the table. ต่อไปค่ะ ถ้าจะบอกว่ามีคนเยอะมากเลยที่ห้างสรรพสินค้า ภาษาอังกฤษพูดว่า There are many people at the shopping mall. There are many people at a shopping mall. ตรงข้ามค่ะ ถ้าจะพูดว่าวันนี้มีคนไม่เยอะมากที่ห้างสรรพสินค้า เป็นประโยคปฏิเสธ เราจะพูดได้ว่า There are not many people at a shopping mall. There are not many people at a shopping mall. เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนพอจะคุ้นชินกับการใช้ there is there are กันไหมคะ เดี๋ยวมีอีก structure หนึ่งค่ะ ขอ advance ขึ้นมาอีกนิดนึงแต่ไม่ยากเท่าไหร่ค่ะ มาดูที่รูปนี้ค่ะ ถ้าเราจะบอกว่ามีคนเยอะมากอยู่ในสวนสาธารณะ ภาษาอังกฤษพูดว่า There are many people in the park. There are many people in the park. แล้วถ้าอยากจะเจาะลึกลงไปพูดว่ามีคนเยอะมากเลยกำลังวิ่งจ็อกกิ้งในสวนสาธารณะ ภาษาอังกฤษพูดว่า There are many people jogging in the park. There are many people jogging in the park. ดูจากรูปประโยคนะคะ มีใครทำอะไรใส่ action นั้นเป็น ing ได้เลยค่ะ มาดูเทียบประโยคกันนะคะ ประโยคแรกเนี่ย There are many people in the park. แต่ถ้าเราอยากจะบอกว่ามีใครทำอะไรที่ไหนใช่ไหม ใส่ ing ลงไปค่ะ There are many people jogging in the park ได้เลยค่ะ ไปดูอีกตัวอย่างนะคะ ถ้าจะบอกว่ามีคน4คนอยู่ในออฟฟิศพูดว่า There are four people in the office. There are four people in the office. ขอ advance ลงไปอีกค่ะ มี4คนกำลังทำงานในออฟฟิศ พูดว่า There are four people working in the office. There are four people working in the office. มาดูตัวอย่างประโยคเทียบกันนะคะ ประโยคแรก There are four people in the office. ถ้าอยากจะใส่ว่า 4 คนเนี้ยเขากำลังทำงานอยู่ ใส่ working เข้ามาหลังคำนามได้เลย There are four people working in the office. แล้วถ้าจะบอกว่ามีแมวหนึ่งตัวกำลังนอนอยู่บนโซฟา ภาษาอังกฤษพูดว่า There is a cat sleeping on the couch. There is a cat sleeping on the couch. ตัวอย่างสุดท้ายค่ะ อันนี้ 4 คนนี้กำลังนั่งสมาธิอยู่ริมชายหาด มาดูคำว่านั่งสมาธิกันก่อนนะคะ การนั่งสมาธิเนี่ยภาษาอังกฤษคือ meditation meditation ถ้าเป็น verb ก็คือ meditate meditate แปลว่านั่งสมาธิค่ะ ลองแต่งประโยคดูค่ะว่าถ้าจะพูดว่ามีคน4คนกำลังนั่งสมาธิอยู่ริมชายหาด ภาษาอังกฤษพูดว่า There are four people meditating on the beach. There are four people meditating on the beach. เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคน เริ่มใช้คำว่า there is there are ได้คล่องขึ้นไหมคะ ถ้ายังไม่คล่องเนี่ยอยากให้กลับไปดูคลิปอีกสักรอบหนึ่ง รับรองว่าเราใช้ there is there are ได้อย่างถูกต้องแน่นอนค่ะ ขอสรุปอีกรอบหนึ่งนะคะ has have เนี่ยแปลว่ามี จะใช้ในกรณีที่มีใครเป็นเจ้าของสิ่งสิ่งนั้น และมีประธานในประโยคก็คือ I you we they he she it นั่นเอง ส่วน there is there are แปลว่ามีเหมือนกัน แต่ใช้ในกรณีที่ไม่มีใครเป็นเจ้าของ ไม่มีประธานในประโยคนั้น there is there are นี่แหละทำหน้าที่เป็นประธานเองค่ะ หวังว่าทุกคนจะได้ศัพท์ใหม่ๆ แล้วขอให้นำไปใช้บ่อยๆนะคะ แล้วพบกันใหม่กับ Squeeze English คั้นภาษาอังกฤษจากชีวิตประจำวัน